คราวนี้มาว่ากันด้วยเรื่องดาราสาวไต้หวัน
ใช่ค่ะอันหยูซิง
และรวมถึงหนุ่มสิงคโปร์
วันนี้แหละ
เพื่อนร่วมกลุ่มเพื่อนร่วมเที่ยวกับดาราสาวไต้หวันขณะที่มาเที่ยวประเทศไทย
วัน นี้จะได้เปิดหน้าเปิดตัวกันอันหยูซิงก็เปิดหน้าให้สัมภาษณ์กันไปเรียบร้อย
คือ keyword คนสำคัญ
ค่ะ
ทางฝั่งผู้เสียหาย คนถูกตบ 27,000 keyword คนสำคัญน่าจะมี2คน
ค่ะ
คนหนึ่งก็คือสาวไต้หวัน
สาวไต้หวันคนที่โพสต์บอกเล่าเรื่องราวว่าจ่าย 27,000ใช่ให้กับตำรวจไทย
ครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลย
ค่ะ
คนที่ด่าประเทศไทยว่ากรุงเทพห่วยๆใช้คำว่ากรุงเทพห่วยๆ
และจะไม่มาเที่ยวประเทศไทยอีก
keyword คนสำคัญอีกหนึ่งคนก็คือหนุ่มสิงคโปร์
หนุ่ม ใช่
คือวันนั้นตอนเกิดเรื่องที่หน้าด่าน ตำรวจห้วยขวางแถวแถวรัชดาภิเษกนะ
ค่ะ
สาวไต้หวันเธอไปกับเพื่อน
จริงๆเธอเล่าว่าเธอไป8คนแบ่งรถกัน2คัน
ใช่
ตอนกลับเดี๋ยวแบ่งรถเป็น2คันคันนึงไปก่อนคันเธออยู่อีกคันนึง
ไอ้คันที่ไปก่อนเนี่ย หลุดด่านไปได้
ไม่โดน
ไอ้คันที่เธอ
เรียกเธอพยายามติดต่อด้วยนะตำรวจไม่ให้ติดต่อกับอีกคันนึงด้วย
เนี่ยเป็นคันที่สองโดน
ใช่โดน
และไอ้คันที่สองนอกจากตัวเธอสาวไต้หวันยังมีเพื่อนชายที่เป็นหนุ่มสิงคโปร์
ใช่ค่ะนั่งมาในรถด้วยกันที่โดนอ่ะ
เป็นหนุ่มสิงคโปร์ที่พอพูดไทยได้ด้วยนะ
พอผู้ชายได้แล้วเป็นคนที่จ่าย
โอเค
27,000 อ่ะ
โอเค
เงินเขาอ่ะ
เข้าใจว่าหนุ่มสิงคโปร์ก็จะมีสาวไทยคนหนึ่งน่าจะชื่อจูนหนุ่มสิงคโปร์คนนี้น่าจะชื่อสกายน่าจะนะ
สกาย
ปรากฏว่า ด้วยพละกำลัง ด้วยอิทธิฤทธิ์ ของเฮียชูชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
โอ้โห
สามารถ contact ตรงไปที่หนุ่มสิงคโปร์ซึ่งหนุ่มสิงคโปร์แกก็กลับไปที่สิงคโปร์แล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
มีการสนทนากับหนุ่มสิงคโปร์ผ่านทางโทรศัพท์ข้ามประเทศแล้วก็เปิด speakerphone ให้ชาวบ้านได้ยินด้วย
ให้สื่อไทย
แต่ที่เด็ดที่ขาดต้องได้ตัวเป็นหนุ่มสิงคโปร์มาให้ปากคำ มาพูดในเขตประเทศไทย
ใช่ตอนเนี้ย
นี่คือที่มาของการที่ชูวิทย์เขาก็ประสานให้หนุ่มสิงคโปร์เดินทางเข้าประเทศไทยตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นๆค่ำๆใช่ไหมค่ำๆ
เมื่อวานช่วงค่ำแล้วคุณชูวิทย์ตอนนี้หนุ่มสิงคโปร์ใช่ช่วงค่ำค่ะแล้วเมื่อวานนี้คุณชูวิทย์เองก็บอกเลยประกาศเลยว่าหนุ่มสิงคโปร์อยู่กับคุณชูวิทย์แล้วไม่ได้อยู่กับตำรวจนะอยู่กับคุณชูวิทย์
เพราะ กลับเข้าประเทศไทยโดยการประสานของชูวิทย์
นี่ค่ะ
และชูวิทย์ก็นัดหมายไปรับตัวหนุ่มสิงคโปร์ที่สนามบินด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ช็อตนั้นมันก็มีนาทีระทึกนะ
ค่ะ
ช็อตนั้นมันก็มีนาทีระทึกเช่นกันคือเรื่องของเรื่อง เรารู้ตำรวจไทยก็รู้
ใช่ค่ะ
วัดใจตำรวจไทยจะบ้าเลือดไหม
อืม อืม
จะใช้อำนาจตามกฎหมาย บุกไปที่สนามบินฉกเอาตัว อุ้มหนุ่มสิงคโปร์มาสอบปากคำก่อนไหม
ตัดหน้าไปก่อนไหม
ก่อนที่เฮียชูจะอุ้มหนุ่มสิงคโปร์ไปนั่งแฉอะไรต่อมีอะไร ต่อสื่อนะ
เพราะเฮียชูเขาบอกเลยว่าบ่าย 2วันนี้จะเปิดตัวหนุ่มสิงคโปร์คนนี้ก็ต้องวัดใจกันแหละ
นาทีนั้นนาทีที่
หนุ่มสิงคโปร์เข้าไทย
สิงคโปร์เข้ามาถึงประเทศไทยมันต้องวัดใจว่าตำรวจไทยจะบ้าเลือดไหม
รวบตัวได้นะ
อยากรู้เหมือนกันว่าขณะนั้นเนี่ยเฮียชูวางแผนที่จะรับมือตำรวจบ้าเลือดอย่างไร
ค่ะ
เราไปกันที่ผู้สื่อข่าวของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
เราจะไปกันที่คุณธนากรริตุนะคะเป็นผู้สื่อข่าวพิเศษของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะคะจะไปคุยกันเรื่องนี้สวัสดีค่ะคุณธนากรคะ
สวัสดีครับคุณธนากร
ครับ ครับ สวัสดีครับ พี่ดนัยแล้วก็พี่อมรรัตน์ครับ
ค่ะ
เข้าใจว่านาทีที่เฮียชูไปรับหนุ่มสิงคโปร์ที่สนามบิน
ครับผม
แกเองก็
หวันเล็กๆป่ะ
ระแวงอยู่พอสมควรตำรวจไทยจะบ้าเลือดจะใช้อำนาจตามกฎหมายจะตัดหน้าจะบุก
ตัดหน้าไหม
ชิงอุ้มเอาตัวไปสอบปากคำก่อนไหม เฮียชูได้เปิดอะไรกับคุณธนากรบ้างไหมครับถึงประเด็นนี้ครับ
ก็เรื่องนี้ก็คุยกันนะครับ กับทางคุณชูวิทย์นะครับ ก็ตอนแรกคุณชูวิทย์ก็ไม่ได้คิดในประเด็นนี้นะครับ พอมาถึงบอกว่าเอ้ยสิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือ หากว่าระบบการแจ้งเตือนระบบ alert ของตม.ไปเจอว่าเป็นบุคคลคนนี้และเป็นบุคคลที่ตำรวจไทยต้องการตัวเนี่ยมันจะมีปัญหาไหมหากเขาเข้ามาประเทศไม่ได้ ทางคุณชูวิทย์เองก็บอกว่าตรงนี้พอผมได้ท้วงติงไปได้มีแนะนำกับทางพี่ชูวิทย์ไปพี่ชูวิทย์เองก็บอกว่าถ้าอย่างนี้เดี๋ยวต้องประสานผู้ใหญ่ก่อน
ครับ ครับ
นะครับ เพราะว่าสิ่งที่คุณชูวิทย์กำลังทำอันนี้ไม่ได้ว่าจะมาพูดเพื่อที่จะมาออกตัวแทนคุณชูวิทย์เดี๋ยวฟังจากปากของคุณชูวิทย์ในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับแล้วก็เป็นรูปแบบใหม่ของรายการเจาะลึกทั่วไทย
ครับ
Inside Thailand ในออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่าทาง YouTube เนี่ยเดี๋ยวนี้พอพี่ดนัยกับพี่แมวสาวลาจอในช่วง
ครับ
9:30 น.ไปแล้ว ข่าวมันเคลื่อนไหวตลอดเดี๋ยวเราไม่พลาดการเคลื่อนไหวแน่นอนบ่ายนี้ติดตามนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เดี๋ยวจะฟังจากปากคุณชูวิทย์เลยว่าสิ่งที่คุณชูวิทย์ทำเอาสะใจเพื่อที่จะทำลายภาพลักษณ์ของตำรวจภาพลักษณ์ของประเทศภาพลักษณ์การประเทศหรือไม่เดี๋ยวฟังจากปากมันไม่ใช่แบบนั้นเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไม่อยากเอ่ยก่อนเลยครับพี่ดนัยครับ
ครับ ครับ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  เมื่อวานตอนเย็นๆตอนค่ำๆทางเฮียชูแกเตรียมแผน2กรณีที่ตำรวจบ้าเลือดจริงๆแกเตรียมรับมืออย่างไรเล่าให้ฟังตรงนี้สักนิดครับแกทำอย่างไร
มีไหมคะเพราะ ทำยังไงบ้าง
แกทำอย่างไร
ครับผมก็คือ การไปรับเนี่ยคุณชูวิทย์ไปรับเองครับ
ฮะ
ไปด้วยตัวเอง
ไปรับที่สนามบินเองแล้วถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรคุณชูวิทย์ก็จะแก้ปัญหาที่ด้านหน้าของสนามบินซึ่งตอนแรกเนี่ยผมเนี่ยก็ได้ตามไปด้วยแต่ว่าคุณชูวิทย์บอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปก่อนแล้วถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวจะมีการแก้ปัญหาสถานการณ์แต่สิ่ง
ค่ะ
โอเค
ที่เหนืออื่นใดเลยนะครับคือการจะทำอะไรคุณชูวิทย์มีผู้ใหญ่ให้คำปรึกษามีผู้ใหญ่ที่คุณชูวิทย์เนี่ยมีแค่การปรึกษาไม่ได้ทำโดยพลการอย่างน้อยๆนะครับผู้ใหญ่ที่ผมก็มั่นใจว่าทางพี่ดนัยเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าผู้ใหญ่ที่คุณชูวิทย์โทรปรึกษาเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งของตำรวจนะฮะพูดในแง่ไหนบอกแล้วก็บอกเลยเพราะว่างานนี้คุณชูวิทย์ก็คือคุยกับบิ๊กเด่นเพราะบิ๊กเด่นเองเขาก็บอกว่าอยากจะให้ภาพลักษณ์ของตำรวจเนี่ยมันดีขึ้นกว่านี้แล้วก็ไม่อยากให้ภาพลักษณ์ของประเทศเนี่ยมันเสียไปมากกว่านี้
ค่ะ
ถ้าเกิดการที่ตำรวจเป็นล็อก หนุ่มสิงคโปร์ที่สนามบินโอ้โห ผมว่า
อืม
เละเทะแน่ครับ
ค่ะ
เละเทะเลย
แต่สุดท้ายก็เข้ามาได
ภาพอาจจะไม่สวย
้
ใช่
อืม
แล้วครับ
ใช่ใช่สนามบินไหนฮะดอนเมืองหรือว่าสุวรรณภูมิฮะ
สุวรรณภูมิครับ
อ๋อสุวรรณภูมินะฮะ
ไปรับที่สุวรรณภูมิ
โอ
ครับครับอย่างที่
ประ
้
พี่บอกสุวรรณภูมิครับผม
สานบิ๊กเด่น
อ๋อครับครับครับ หมายความว่าทันทีที่เอ๊ะขึ้นมา เกรงว่าตำรวจจะบ้าเลือดและเรื่องมันจะไปกันใหญ่ภาพประเทศมันจะเสียหายมากไปกว่านี้แกรีบฮอตไลน์ไปที่บิ๊กเด่นเลยใช่ไหมฮะ
สายตรง
ใช่ครับก็งานนี้นะครับก็อย่างที่ทาง หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมคุณชูวิทย์ถึงตามเรื่องนี้แล้วก็คุณชูวิทย์ทำแบบนี้จะมีปัญหาอะไรกับตำรวจไหมจะทะเลาะอะไรไหมก็ พี่ดนัยครับถ้าถามจริงๆแล้วเนี่ยทางคุณชูวิทย์เนี่ยกับทางผู้บริหารระดับสูงของตำรวจแล้วก็เนี่ยคือมีการคุยกันหนึ่งเนี่ยที่ทำเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับแต่เรื่องนี้ผมเองอาจจะไม่ขอพูดว่าสิ่งที่คุณชูวิทย์ทำอยู่ตอนนี้ คุณชูวิทย์เนี่ยอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในองค์กรของตำรวจและมันเป็นการเปลี่ยนแปลงแค่หนึ่งตำแหน่งเท่านั้นซึ่งผมไม่เอ่ยนะครับว่า
โอเคโอเค
อืม
คือตำแหน่งไหนครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการคุยกันก็คุยอยู่แล้วครับ
โอเค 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 ถ้าพูดกันแบบที่โกนะคุณธนากร
ครับ
ถ้าผม คาดเดาผิดก็แย้งก็แล้วกัน
ครับ
พูดกันแบบนักเลงนะผมว่าเฮียชูแกก็ต่อสายไปที่บิ๊กเด่น
ครับ
อืม
อย่านะเว้ย
ครับ
อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยไปเบรกกันไว้ไปปรามกันไว้อย่าบ้าเลือดอย่าทะเลอะทะล่านะเว้ย
ให้ปรามตำรวจอืม อืม
ครับ
มันจะเสียมากกว่าได้นะมันไม่คุ้มนะไปเบรกกันไว้หน่อยไปปรามกันไว้หน่อยพูดกันตรงๆประมาณนั้นถูกไหม
ใช่ครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็จะมีคนเข้าใจคิดว่าการที่คุณชูวิทย์ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้การที่คุณชูวิทย์ออกมาเนี่ยมันจะเขย่าขาเก้าอี้ผบ.ตร.หรือว่าขาเก้าอี้ของนามรหัสพิทักษ์หนึ่งหรือเปล่าซึ่ง
โอเค
อืม
ครับ
บางคนอาจจะไปมองคิดไกลขนาดนั้นแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับถ้าเกิดคนที่อยู่ในวงการของตำรวจก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าสิ่งที่คุณชูวิทย์ทำเนี่ยคืออะไรแล้วยิ่ง
โอเค
พอมาเกิดเรื่องแบบนี้แล้วมันมีอะไรที่ทำให้คุณชูวิทย์รู้สึกมองว่าเฮ้ยมันมีกระบวนการพยายามจะปิดอะไรเนี่ยก็เลยทำให้ต้องเข้ามาครับ
โอเค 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 โอเคโอเคโอเค
อืม
หนุ่มสิงคโปร์คนนี้ก็คือหนุ่มที่ชื่อว่าสกายใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
โอเค
อืม
สาวไทยที่ชื่อจูน บินมาด้วยหรือเปล่า
ก็ในข้อมูลตัวนี้สาวไทยนี่น่าจะอยู่เมืองไทยอยู่แล้วนะครับ
อ๋ออยู่เมืองไทยนะอยู่เมืองไทย
อ๋อไม่ได้บินกลับไปที่สิงคโปร์
แต่ตอนนี้ผมเนี่ยเมื่อ
สาวจูนน่าจะอยู่
อืม
คืนนี้ก็ไม่ได้ไป
เมืองไทยอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าทางคุณชูวิทย์เนี่ยก็ รับทางด้านของหนุ่มสิงคโปร์เนี่ยไปดูแลอยู่แล้วผมเองตามมารยาทผมก็เลยว่าให้คุณชูวิทย์เนี่ยได้คุยก่อนแล้วอะไรก่อนเดี๋ยวผมก็ไปอาจจะเข้าใจว่าเป็นทำไมผู้สื่อข่าวแล้วก็มาคุยอะไรเงี้ยครับ
โอเค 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 โอเค
อืม
เฮียชูอุ้มเอาหนุ่มสกายไปเก็บไว้ที่ไหนเนี่ย
เออไปพักที่ไหนเนี่ย
มีที่เซฟเฮาส์แห่งนี้ครับผมเพราะว่า
เซฟเฮาส์ด้วย
ตอนนี้นะครับพี่ดนัยครับไม่ใช่เฉพาะตำรวจที่อยากเจอสกาย
ห้า ห้า
สื่อมวลชนหลายสำนักสื่อมวลชนต่างประเทศ
ทุกช่องอืม
ห้า
สื่อมวลชนไทยอยาก exclusive อยากจะแบบว่าขอสัมภาษณ์เดียวก่อนขออะไรก่อนคุณชูวิทย์ก็เท่าที่คุยบอกว่าก็คือไม่ให้ใครทั้งนั้นเพราะว่า
ห้า ครับ
ต้องให้เจอกับตำรวจก่อนเพราะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดกลายเป็นว่าสกายก็พูดไทยไม่ค่อยเก่งแต่พอสื่อสารได้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะ
ครับ โอเค โอเค
ค่ะ
ทำให้เสียรูปคดีครับ
โอเคสรุปนะ
ค่ะ
ครั้งแรกคิดว่าจะอุ้มไปพักที่โรงแรมเดวิสสุขุมวิทของแกเอง
ครับ
แต่ด้วยเหตุที่ทัพนักข่าวไปดักรอแถวเดวิสเต็มไปหมดเลยแกก็ย้ายเป้าหมายเอาตัวไปเก็บไว้ใน
ครับ
safe house ของแกอีกที่หนึ่งถูกไหมฮะ
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
ทีนี้ที่บอกว่าจะเอาตัวหนุ่มสกาย
มาแถลง
มาแถลงบ่าย 2เนี่ย จะแถลงก่อนไปเจอตำรวจหรือเจอตำรวจแล้วแล้วค่อยมาแถลงบ่าย 2
ค่อยมาแถลง
ก็เท่าที่ ได้ข้อมูลมานะครับก็เดี๋ยวจะมีรู้สึกว่าการแถลงนอกจากกองทัพสื่อแต่ผมว่าน่าจะมีกองทัพทีมโฆษกของตำรวจแล้วก็ทีมชุดสืบสวนผมว่าน่าจะมานั่งฟังด้วยเหมือนกันนะครับ
โอเคได้สุดท้ายเลยคุณธนากร
อืม
ที่บอกว่า
ครับ
Facebook และ YouTube เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand จะไลฟ์สดขณะที่เฮียชูอุ้มเอาหนุ่มสกายมาแถลงอะไรอะไรต่อมีอะไรนั้นนะครับเริ่มตั้งแต่บ่ายครึ่งหรือบ่าย 2ฮะเนี่ย
ครับผมก็เดี๋ยวดูที่บรรยากาศตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มรายงานก็มีการนัดหมายสื่อมวลชนในเวลา 14 นาฬิกา
โอเค
แต่ถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหวก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาทักทายก่อนแต่ว่าจบรายการวันนี้พี่ดนัย
โอเค ฮะ
วันนี้ทางพี่ชูวิทย์เนี่ยจะไปมอบรถให้กับท่านสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรถขนร่างอาจารย์ใหญ่หรือว่ารถขนศพนะครับใน
ค่ะ
ฮะ
ช่วงเวลา 9:30 น.เดี๋ยวจบรายการเสร็จปั๊บท่านผู้ชมพักดื่มน้ำท่าเดี๋ยวตามได้เลยครับเทปแรก
โอเค โอเค โอเค
การรายงานสดครั้งแรกเดี๋ยวเริ่มหลัง
โอเค โอเค
9:30 น.ครับ
ได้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 ขอบคุณมากครับคุณธนากร
อ่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะคะคุณธนากรริตุค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นผู้สื่อข่าวพิเศษของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand